ถักตาเเหลวแบบหันหลังแล้วถักนะฮะ ศาสนาแบบดั้งเดิมนะฮะการทำตาเหลว
แล้วนะครับตาเหลวนะฮะ
我实在个做有啊，我往俺那个。
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้หมูตันจะมาทำตาเเหลวของชนเผ่าอาข่าให้ท่านพี่น้องชนเผ่าต่างๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ อุปกรณ์ในการทำตาเเหลวก็มีแค่ตอกนะฮะ จำนวน6เส้นนะครับ นี่ ตอก6เส้น ตามตำราโบราณจริงๆของชนเผ่าอาข่าที่ยังคงนับถือศาสนาแบบดั้งเดิมนะฮะ การทำตาเเหลวที่ถูกจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่เรียกว่าสาบสูญไปนานแล้วนะครับ แต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีการสืบสานกันอยู่ เพียงแต่ว่าในการทำตาเเหลวนั้นส่วนใหญ่เขาจะถักจากข้างหน้า นะครับ ถักจากข้างหน้า แต่ทีนี้หมูตันจะมานำเสนอในเรื่องของการถักตาเเหลว ด้วยการถักตาเเหลวแบบหันหลังแล้วถักนะฮะ มาดูเลยทำยังไงนะ นี่นะครับตาเเหลวนะครับ เสร็จสมบูรณ์ นี่คือการทำตาเเหลวแบบโบราณของชนเผ่าอาข่าที่ยังคงนับถือศาสนาแบบดั้งเดิมนะฮะการทำตาเเหลวนั้นถ้าถักจากข้างหลังไม่จำเป็นต้องบริกรรมคาถาใดๆนะฮะ ไม่ใช่แค่ตาเเหลวนะครับ จักสานทุกชนิดที่ เอามาใช้ในเรื่องของเครื่องรางของขลังของชนเผ่าอาข่านะครับในส่วนของชาติพันธุ์อื่นนั้นหมูตันก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงหรือจะมานำเสนอได้นะฮะเพราะว่าตำรา ของแต่ละชาติพันธุ์นั้นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ในส่วนของพี่น้องชาติพันธุ์อาข่านั้น ตามตำราโบราณจริงๆก็คือทำแบบนี้คือหันหลังถักนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตั๊กแตนสารแล้วก็ในเรื่องของควายธนูวัวธนูแล้วก็เกี่ยวกับพวกแมลงภู่หรือผึ้งหรือ เกี่ยวกับ ใช้ในทางของมหาโภคทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยหันหลังแล้วถักนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะครับ อย่างไรก็ดีนะฮะนี่ก็เป็นเพียงความเชื่อนะครับความเชื่อของเฉพาะกลุ่มบางความเชื่อนะฮะไม่สามารถที่จะมาพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ว่าทำแล้วมันจะดีจะเด่นอย่างไรนะฮะเป็นความเชื่อที่สืบๆกันมาแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีการสืบสาน ศิลปะแขนงนี้ไว้ยังคงอยู่นะครับแต่ก็น้อยคนที่จะมานำเสนอในเรื่องราวเหล่านี้แบบในด้านแบบจิตวิญญาณนะฮะในเรื่องแบบเครื่องรางของขลังมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้นะครับ อย่างไรก็ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันนะฮะสวัสดีครับ